วันนี้มาอัปเดตต้นมะระต้นพริกต้นมะเขือเทศนะคะ ที่วันเพาะไว้นะคะ มาขยายพันธุ์แล้วนะคะ นี่ค่ะทำค้างให้เขานะคะ เขาเลื้อยขึ้นไปแล้วค่ะนี่นะคะ มะระนะคะที่เรา เพาะไว้เราก็มาขยายพันธุ์นะคะ นี่พริกค่ะ ตอนนี้กำลังแตกนะคะ นี่ค่ะ ยอดค่ะที่เราเด็ดยอดพริกนะคะเขากำลังแตกนะคะ แตกกิ่งนะคะ เด็ดยอดพริกแล้วเขาจะแตก หลายกิ่งก้านนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ทำค้างให้แล้วนะคะ มะระของเรากำลังเลื้อยเลยค่ะ นี่ค่ะ ปลูกผักผสมผสานนะคะสวนเล็กๆค่ะ นี่นะคะที่วันปลูกไว้นะคะ นี่นะคะเขากำลังเลื้อยเลยนะคะ นี่ค่ะทำค้างให้เขานะคะ กำลังเลื้อยขึ้นกันใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะ มะระของเราค่ะมะระลูกใหญ่นะคะ แล้วก็ต้นพริก ต้นมะเขือเทศ ถั่วฝักยาวค่ะ นี่มะเขือเทศกำลังโตแล้วนะคะ ที่เราขยายเรามาขยายพันธุ์แล้วนะคะ ใส่ กระถางค่ะ จากต้นเล็กๆตอนนี้โตแล้วนะคะ ได้หลายต้นอยู่ค่ะ นี่นะคะมะเขือเทศนะคะ ที่เราเพาะเมล็ดไว้นะคะ ตอนนี้เรามาขยายนะคะ อันนี้ก็โตแล้วค่ะ นี่นะคะมะเขือเทศค่ะ นี่เราขยายเพาะหวานเมล็ดผักชีลาว แล้วก็ กวางตุ้ง นะคะ เราทำผสมผสานนะคะ ผักค่ะ อันนี้ก็มะเขือเทศที่เราเพาะไว้นะคะ แล้วก็เพาะถั่วฝักยาวไว้ตรงกลางนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำค้างให้เขาเลื้อยขึ้นไปค่ะ มะเขือเทศก็จะอยู่ข้างล่างนะคะ นี่ค่ะมะเขือเทศนะคะ อันนี้ต้นเล็กนะคะ ที่เราขยายมาอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่นะคะ ตรงกลางก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะคะ ถ้าถั่วฝักยาวขึ้นเมื่อไหร่เราเราจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะคะ กระถางเดียวอยู่ได้สองอย่างนะคะมะเขือเทศกับถั่วฝักยาว อันนี้ก็จะเป็นฟักทองนะคะ ฟักทองกับผักชีลาว แล้วก็ กวางตุ้งนะคะ เราก็โรยใส่ไปในกระถางเลยค่ะ เขาก็เป็นฟักทอง เดี๋ยวเขาก็เราก็จะทำค้านให้เขาเลื้อยขึ้นไปค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นผักชีลาวนะคะ ค่ะ เราจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะคะ ถ้าเขาเติบโตขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ สวนผสมผสานนะคะ ปลูกหลากหลายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะคะ ตอนนี้เขาเลื้อยขึ้นมาแล้วค่ะ ถั่วฝักยาวนะคะ นี่ค่ะกำลังติดดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะถั่วฝักยาวที่ออกฝักแล้วนะคะ เริ่มมีฝักแล้วค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะห้อยตรงเตงเลยค่ะ ถั่วฝักยาวของเราค่ะ นี่ก็กำลังออกดอกนะคะ นี่ค่ะกำลังออกดอกเลยนะคะ ถั่วฝักยาวค่ะ นี่นะคะ กำลังออกฝักเลยค่ะ ถั่วฝักยาวนะคะ ปลูกเล็กๆน้อยๆผสมผสานไว้ทานค่ะ